พี่กัน
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายด้วยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับอยากพูดแค่
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมาก
ตามนะคะ ได้ป่าวะ โอ้ย
เพราะว่าเขากินมา
นี่พี่กันนี่ เขาถ่ายกับพี่บอยเขาไม่ถ่ายกับหนูเลย
คุณไปไหนอ่ะ
ไว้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 
สักวันหนึ่งนะคอยดู
ไปแล้ว
ครับ Happy birthday to you บ๊ายบาย เฮ้ยไม่เจอแล้วมั้ง
เรา จ้า จ้า
พอได้รูปเดียว
โอ้โหใส่รูปสวย นี่ครับ
โอ้หันหลังมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว กำลังรออยู่พอดี ออยรออยู่พอดีพอดีพอดีว่าเพิ่งเลิกอ่ะ โอ้หันหลังมาแล้ว
สุดยอดเลยครับขอบคุณมาก
พี่กันครับ มาถ่ายรูปด้วย
ได้ครับ
เดา
ครับ
เดามาแล้วเดากำลังมาแล้วก็เข้า
ขอบคุณมากช่วยน้องตลอดเลยน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
โอ้โหนี่ยากจริงคิวนี่ฮอตจริงปกติที่มีคิวเลย
แม่กูบอกแล้ว
ให้
กูบอกแล้ว
ออยก่อนออยก่อน
อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วมีถ่ายเรา
โอ้ย thank you สุดยอดเลยอ่ะ
หล่อใจดีเกียรติมากค่ะ
น้องกัน มาไหนครับ น้องกัน น้องกัน
น่ารักชิบหายไอ้คนบ้าเลยวะ
ต้องเป็นกล้องไหนมั้ย
เอาชมน้อง
โอเคครับ perfect
น้องกันน้องกัน น้องกันครับ ไปไปไป
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
นี่แหละ ไหนก็มา มาละ
หันมาแล้ว หมอบเราไปแล้วโอ้ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่การ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เกี่ยว ตอนนี้ยังไม่ฟังเสียงนะ เด้งไปแล้วเด้งไปแล้ว โมเม พี่คะเอาขึ้นรถเลยค่ะ พี่ไม่ต้องกันแล้ว พี่ไม่ต้องกันแล้วค่ะพี่ดับแล้วค่ะ
ครับบัวแอบแฝงครับ
ทั้งบริษัทรวมกันอ่ะ โอ้ โอ้ยออยไม่แข็งหรอกนะ อ๋อ
กินข้าวไปกินตังนะ โอ้ยหิวน้ำเลย
ขอบคุณครับ
โชคดีค่ะ ไปเมืองนอกปลอดภัยนะ
อ๋อกินด้วยกินด้วยได้กินด้วยได้
ไม่ต้องเกรงใจนะ
เจ็บป่ะไม่เจ็บแล้วนะ
งานนี่แหละ
ไปแล้วกันบ๊ายบาย เห็นคุณกันก็หายแล้ว
อ๋อเขาบอกว่าไม่ต้องเห็นหรอก สวยไม่จริงนี่หว่าเขาบอกว่าไม่ต้องเห็นหรอกเขาสวยไม่จริงนี่หว่าโอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ออน เร็ว อย่าให้ผมอายคนอื่น อย่าให้อายเขา เดี๋ยวเราเค้กก่อน เดี๋ยวช้าเดี๋ยวช้า
ฮะ
เดี๋ยวช้า
ช่องเกิดแล้วผมรอเซลฟี่อยู่
คนรอเซลฟี่อยู่ เซลฟี่ก่อนเซลฟี่ก่อน
หนึ่งสอง
มึงถือเค้กเกอร์เลย
นึกว่าเค้กวันเกิดพี่กันไม่ใช่เหรอวันเกิดใครอ่ะ
ครับ
วันเกิดเรา30 เดือน 5
เอา
30 เดือน 5เฮ้ย30
ครับ
เดือน 11อีกครึ่งปี
ระวังเสียง
คุณการฉลองเราก่อนครึ่งปี
ครับ เก็บอะไร
ถ่ายที่คน
พี่ส้ม พี่ส้มครับ ครับผมสู้ครับผม Happy birthday
ปล่อยเขาไม่ถ่าย เยอะเยอะไปกับเขาอีกไปถ่ายป่ะเมื่อกี้เนี้ย
วันเกิด
หนีไปไหนนะ ไปไหน หนีไปไหนอ่ะ
วิ่งหนีไปนู่นแล้ว ก็สำหรับเค้กวันเกิดปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าของวันเกิดไม่อยู่แล้วก็ถือเค้กเกอร์ก็เลยต้องเป่าเค้กให้เขา Happy birthday ครับพี่ออนครับพี่สูงมากนะครับ
ได้กิน
ห่วงเดี๋ยวเขากินไม่ได้เป็นหมู อะไรวะหมูสามชั้นโอ้โหข้าวเหนียวถ้ากินหมดนี้ก็คือเข้าโรงพยาบาลเลยนะแต่คนอื่นกินด้วยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
โคตรแย่พี่ออน
พี่งานไปเถอะ นี่มา
กระเป๋าใครเดี๋ยวไปนะครับทุกคนสวัสดีนะครับ
มาค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่โทษทีนานเลยครับ
กันครับ
ขอบคุณนะครับพี่ยอด
ไปนะครับผม
โอ้ไม่กล้าจริงนี่หว่า โอ้ไม่กล้าจริงนี่หว่า
ไปแล้วนะครับ
ถ่ายรูป
ขอน้องถ่ายรูปหน่อยไหนบอกรีบไหนบอกรีบอะเมื่อกี้บอกรีบงานเยอะ
พอดีว่า กลัวจะไม่เจอแฟนคลับอีก หมดแล้วคุณนะ
อันนี้วิดีโอเหรอคะ
อยากเป็นเด็ก
หมดยังโอเคขอบคุณครับ ไปแล้วนะทุกคน
พี่การ
แสดงว่าเธอกดแบบถ่าย standby ไว้ตลอดชีวิต
เอา
อะไร
ไปสิไปให้หมด
เฮ้ยใครก้มหน้าวะ ขอบคุณนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลย จะได้เจออีกเมื่อไหร่เนี่ย
ไปส่ง
ไปส่งกี่โมงไม่รู้เลยถามพี่ปอเลย
โอ้ยมาทำงาน
ไปแล้วนะทุกคนครับขอบคุณมากนะครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ
มีเรื่อง
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
วันนั้นเลิกได้ไหม วันนั้นเป็นไรอ่ะ พี่กายวันนั้นเป็นไร เธอเป็นอะไรจะดังมาหรือมือลั่น เฮ้ยจับมือบ้าง พี่การจับมือบ้าง พี่การจับมือบ้าง
โอ้โหนี่คือแบบว่าใช้เวลาเต็มที่แล้วนะ
ใช่ใช่
เราให้ทุกวัน
ดีใจที่มีงานวันนี้
ขอบคุณมาก
ไปไหนไปไหนต่อไปไหนต่อก่อนให้ไปไหนอีกไม่ต้องยุ่ง
อยากใส่ใจกลับสุพรรณเลยเปล่า
นะ
สุพรรณเลย
โอ้ยเช้ามากวันจันทร์ลาอีกแล้วเหรอ ให้ไปส่งปะ
มันควรจะมีแบบ
อะไรนะ
อีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ไม่เธอจัดให้ไปส่งเธอไง
ให้ทุกคนแบบว่ารำลึกถึง
เธอเลี้ยงส่งเร็ว
เลี้ยงส่งไปไง
พี่การ
ไปไง
ติดตามพี่ทุกอีเวนต์อ่ะ
พี่การฟังสิพี่การฟังหนูพี่การต้องเลี้ยงส่งพี่กิมเลี้ยงส่งพี่การ
เป็นกี่โมงกลางคืนหรือกลางวัน
พี่การฟังหนู
แฟนคลับต้องเลี้ยงส่งทุกตัว
ใช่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 เดี๋ยวหนูไปเลี้ยงส่งเธอไง
ไปให้พี่บีเป็นไอ้นี่
เออเลี้ยงส่ง
เป็นไอ้นี่เจ้าภาพ
เออเขาบอกเลี้ยงจริงเปล่า
จริง
เอ้ย
เลี้ยงกัน
เลี้ยง
เช้าเหรอ
ทำไมเช้า
เย่จะได้มาได้
อะไรนะ
อะไรนะ
ไม่แล้ว มันต้องเป็นกลางคืนดิ บินกี่โมงคะ
ฮะ
บินกี่โมง
อ๋อไม่เป็นไร
6 โมงสบายอยู่แล้วพวกคุณนะ
เวลาไหนก็ไปส่งได้
ตื่นมาส่งผู้ชายก็มาส่งได้อยู่แล้วแหละ บ๊ายบายเจอกันนะทุกคนไปแล้วจริง
บ๊ายบายนะ
โอ้ย
เจอกัน
กลับบ้านดีพักผ่อน
จับด้วย
เสื้อสวย
วันนั้นเป็นอะไร อยากรู้อะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่ต่อยเหรอ ถ่ายยังไงหลานไม่ให้ถ่ายหลานไม่ให้ถ่าย จิ๊บงามกว่าเขาบอกว่าจิ๊บงามกว่านี่
นี่ไง bye bye
ดูโทรศัพท์แล้วตอน
เลิกรถติดไปไหนไม่ได้
เออ bye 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 bye
ตามไม่เลิกตามไม่เลิก ตามไม่เลิกตามไม่เลิก
bye bye
ตามไม่เลิกตามไม่เลิกถ่ายอีกถ่ายอีก อาโยนะ คิดถึง รถติดรถติดอยู่นะ รถติดรถติด
Bye bye.